สวัสดีค่ะ แฟนๆ ละครเจ็ดสีที่อยากเห็นขวัญ อุษามณีในมาดสาวนักบู๊ เธอมาแล้วกับปฏิบัติการปราบเหล่ามารในธิดาพญายมค่ะ
ขวัญ อุษามณีได้บู๊สมใจอย่างที่ฝันมานานค่ะ กับบทบาทใหม่ณัชชาในธิดาพญายม ครั้งแรกกับบทบู๊ที่กว่าจะคล่องและสวยงาม ขวัญบอกว่าแลกมาด้วยอาการเจ็บตัวนิดๆหน่อยๆของพี่ๆสตัน รวมถึงพระเอกนิว วงศกรและแอนดรูว์ กรเศกศัตรูเบอร์หนึ่งที่มักจะโดนลูกหลงของนางเอกเป็นประจำ แต่ก็พร้อมใจกันบอกว่าไม่เป็นไร เพราะเห็นความตั้งใจจริงของขวัญค่ะ
ก็รับบทเป็นณัชชาค่ะ ก็เป็นลูกของเทพที่ปราบมารบนสวรรค์ค่ะ เราก็ค่อนข้างเป็นคนที่รักษาความถูกต้องอันไหนที่มันไม่ดีหรือชั่วร้ายเราก็จะปราบ เพราะว่าเราเป็นเทพแห่งการปราบมารค่ะ เราจะมีอาวุธคู่กายของเราเนี่ยก็จะเป็นดาบพิชิตมารค่ะ ดาบวันนี้ก็จะสามารถต่อต้านสิ่งที่ไม่ดีได้ทุกอย่างเลยความชั่วร้ายเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บู๊ของขวัญนะคะก็ทุกอย่างเลยค่ะ มีการปล่อยพลัง มีบู๊ดาบ แล้วก็มีบู๊กับแส้ก็ยังไงขวัญฝากติดตามละครเรื่องธิดาพญายมด้วยนะคะ พักมิเชลไปก่อนขอให้อยู่ในใจของทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้เปิดรับแล้วก็ณัชชาคนใหม่นะคะ
เตรียมพบความสนุกและปฏิบัติการปราบเหล่ามารของธิดาคนสวยคนนี้ ในธิดาพญายมเร็วๆนี้นะคะ